มันจะเริ่มด้วยอะไรบ้างคะคะดีม
ฟิล์มเรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่า
<laughs> คือเนี่ยมันไปเรื่อย
โอเคโอเคค่ะ
เดี๋ยวนะ
คลิป
เอาจะเอาใหม่
สวัสดีค่ะ
พวกเราก็กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ใช่ว่าทิ้งช่วงไปนานเรากลับมาพบกับซีซั่นใหม่ครั้งนี้
อืม ซีซั่นใหม่ เราเปิดปฐมบทใหม่เลยถูกไหมคะพี่ฟุก
ถูกต้องถูกต้อง
เหมือนเราได้ยินมาว่านอกจากพอดแคสต์อีกใช่ไหมคะ รอบเนี้ย
คือบอกเลยว่าถึงแม้ว่า อี พี จะไม่ได้แบบมีเยอะถึงขั้นแบบสิบกว่าตือนแต่ว่าความหลากหลายเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
อ ม โอ้นั่นนะสิ เพราะว่ารอบที่แล้วเป็นพอดแคสต์ถูกไหมคะ
ใช่เรามีแต่พอดแคสต์อย่างเดียวแล้วก็แบบเราแค่แบบมาคุยกันโจ๊ะโจ๊ะขำๆเฉยๆจริงตบ
อืม ก็จริงโจะไม่โจะลองไปดู ใครที่ยังไม่ดูดู
สามารถไปย้อนดูตอนเก่าๆได้ในในช่องนี้ได้เลย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเรายังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกเนาะพี่ฟุก
ถูกต้อง
แล้วรอบนี้ค่ะ การกลับมาของเราครั้งนี้ ยิ่งใหญ่
ทั้งยิ่งใหญ่และหลากหลายมากขึ้น ไหนหนูแบบลองเกริ่นซิว่าแบบเราเตรียมอะไรมาบ้าง
ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามีการละครค่ะ เป็นปรัชญาการละคร
เลยเหรอ
เลย แต่มันไม่ใช่การละครที่แบบละครละครนะคะมันจะเป็น
ไม่ใช่ละครแบบละครคุณธรรมอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ละครคุณธรรมแน่นอน
อ๋อเหรอ
เป็นละครสืบสวนสอบสวนค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเรียนปรัชญาละครเราก็ทำได้
ถูกต้องเพราะว่าความเป็นปรัชญาอย่างที่เราเคยรู้กัน เรามีญาณวิทยา
อืมถูกต้อง
ถูกไหมคะ ที่เป็นหาความรู้เนาะ
ถูกต้อง
พอเราเป็นสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราได้ใช้ญาณวิทยาแน่นอน
อืม
จริยศาสตร์ก็คือคดีที่เราสืบสวนสอบสวนกันนั่นเอง
ว่าแบบมันสมควรทำไหม
ใช่ค่ะ แต่จริงๆมันน่าสนใจมากเพราะว่ายังไง นักแสดงเบอร์ใหญ่เกิน
ต้องบอกว่าแบบเป็นตัวเอกของภาค
นักแสดงอะตัวเบอร์ใหญ่ทุกคน
อืม
เดี๋ยวต้องรอรับชมแล้วมีอะไรอีกคะพี่ฟุกนอกจากการละครของเราแล้วเนี่ย
หนูเอาละครมาสู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ฟุกก็แบบถือว่าแบบเป็น basic พื้นฐานละกัน ก็ยังเป็นพอดแคสต์อยู่
อืม
แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นพอดแคสต์แบบเดิม แต่เรามีแขกรับเชิญขึ้นมา อะไรจะมาคุยกันแค่นักศึกษาบ้าหรือเปล่า เราก็แบบ
ก็จริงก็จริง
เขาเรียกว่านะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรียกนะอาจจะแบบไม่ใช่คนที่แบบคนในภาค แต่ว่าคนนี้เนี่ยเป็นเบอร์เบอร์ต้น เป็นดาราเอกของช่องได้
อืม แขกรับเชิญทุกคนที่เราเอามาคือเด็ดไหมคะพี่ฟุก
เฮ้ย บอกเลยว่าเด็ดมาก
สามคลิปเนี่ยมันจะไม่น่าเบื่อละเพราะว่ามันจะมีจริง ๆ ก็ไม่น่าเบื่อ เราสองคนก็ไม่น่าเบื่อใช่ไหมล่ะคะ
จริง เราอะสองคน เราสองคนสนุก
อ๋อ
เราสองคนอะสนุกเออ
เราสองคนสนุกคนอื่นไม่รู้แต่รอบนี้เอาต้องสนุกบังคับแต่รอบนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งสาม
เออ ก็ต้องสนุกนะต้องสนุก เออ อ่ะ ถูกต้อง
อี พี เลยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เราจะไปแบบม่วนจอยกันมากกว่าเดิม
น่าสนใจ อืม แล้วนอกจากพอดแคสต์เรามีอะไรอีกไหมคะ แบบ simple simple นิดนึง
ขอแค่เปิดไว้แค่นี้ก่อนละกันถ้าเกิดอยากรู้ว่ามีอะไรมากกว่านี้เนี่ย
อ๋อ
ต้องเข้ามาติดตามช่องเราแล้วก็กดกระดกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย
กิ้งกิ้งนะคะ ช่องของเรา
ใช่
PhilAroundUs
ถูกต้องชื่อใหม่ไฉไลกว่าเดิม
เปลี่ยนชื่อแล้ว ปีใหม่ชื่อใหม่สิริมงคลสุด
จริง พี่ก็แบบพี่แอบน้อยใจเรื่องนึงไม่ยอมเอา
ๆ ค่ะ
philosophy ซาซีสิบของพี่ไง
Philosophy เทพศูนย์ศูนย์เจ็ด
ใช่ไหมล่ะ แต่คนที่ไม่เอาแบบไม่เอาก็คืออาจารย์เนาะที่ไม่เอาอืมเราก็
เขาไม่เอาอะดิ อาจารย์หรือพวกเราคะ
มันเขาไม่โหวตให้พี่อ่ะ
อ๋อ
โอเค อย่างที่บอกไปคือเราเปลี่ยนทั้ง ชื่อของช่อง YouTube Channel ใหม่
ค่ะ
แล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามา เราสามารถทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูคลิปเก่าๆย้อนหลังแบบเวลาแบบคิดถึงเราแบบไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ดูให้มันขึ้นร้อยหน่อย <laughs> ดูดูให้มันขึ้นร้อยหน่อย
<laughs> แต่ว่าทีนี้ก็ถือว่าเราก็ได้รับคะแนน feedback แล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
กำลังใจมาเยอะมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณตรงนี้จริง
ถูกต้องเห็นแบบนี้นะคะ เรามี feedback แล้วก็มีแบบเพื่อนๆรู้สึกว่าอยากให้ทำต่ออยากให้มีอะไรแปลกใหม่แล้วรู้สึกว่าเออมัน
ๆอืม
fulfill เนาะ
เออถึงแม้ว่าจะแบบเป็นแค่ไม่กี่เสียงแต่แบบเท่านี้แบบมันก็ fulfill ใจแล้วต้องขอบคุณจริงๆอืมขอบคุณทำค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคนทำเพราะว่าเรายังนอกจากจะ YouTube ใช่ไหมคะเรายังมีเพจภาควิชาของเรา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ช่วงนี้กำลังมีคอนเทนต์ที่เข้ามาตลอดด้วย
ถูกต้องค่ะ เหมือนกับมีการเคลื่อนไหวภายในเพจมากมาย ทุกคนสามารถไปติดตามกันได้
ใช่ค่ะ เพจของเราชื่อภาควิชาปรัชญาและศาสนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ สามารถคลิกคลิกคลิก search ใน Facebook ได้เลยแล้วก็
จะเป็นโปรไฟล์สีเหลืองๆ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
แล้วก็ Philosophy เป็นโปรไฟล์แบบเด่นชัดนี่แหละ ปรัชญาเชียงใหม่
ใช่ค่ะ เราจะมีทั้งโปสเตอร์หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ในภาคคณะ มนุษยศาสตร์
ใช่ค่ะ
สาขาวินั่น
สาขาปรัชญาและศาสนาอาจารย์คะ
ปรัชญา เนี่ย มันติดอีกละอาจารย์แค่นี้ขอโทษค่ะ
อาจารย์คะ ติดต่อลงมาเลยค่ะ โอเค
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราจะมีอะไรเคลื่อนไหวตลอดเนาะในเพจ
ถูกต้องทุก ถ้าเกิดแบบอยากเขาเรียกนะ ตามทันท่วงทีต้องมากดไลค์ที่เพจของเรา
ถูกต้องค่ะ กดติดตามส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้จะเป็นแบบว่าเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วสนใจยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน
อืม
ภาควิชาปรัชญาเนี่ยก็สามารถอาจจะตอบโจทย์ให้คุณได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ลองดูลองส่งดูมันจะมีทั้งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวที่เพจของภาควิชาเราได้เลย
เราได้ทำคอนเทนต์แบบนี้กันแน่นอนค่ะพี่ฟุกอ่ะรู้สึกว่าเราก็พูดกันมาหอมปากหอมคอ ทุกคนก็รู้สึกอยากจะติดตามแหละรู้สึกแหละ
ใช่ ใช่ อืม แล้วพี่ก็เชื่อมากว่าชาวปรัชญาของเราทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เขาเฝ้ารอแน่นอน รออยู่ชาวปรัชญาเราอะ
อืมชาวปรัชญาชาวปรัชญานี่คือยังไงคะพี่ฟุก
อืม ก็ชาวปรัชญา
อืม
เออ รออยู่ใช่ไหมคะ ชาวปรัชญา
อืม รอรอ รออยู่ อืม รออยู่รออยู่อ๋อมาแล้วอืมมาแล้ว